โอ้ย ปวดท้องแล้วอะ โอ้ให้มันสมกำลังสิออก โอ้เขียวเสวย เอ้ยกำลังงามเลย กำลังเป็นแต่แซ่บโอ้ เอาไปกินสมสักบาทนะโอ้บ่เป็นหยังดอก กินสมมาแล้ววะ ส่งสิปวดท้องอยู่ส่งสิปวดขี้ปวดหยังอยู่ โอ้หลายหน่วยเด้นี่ ปวด เดี๋ยวสิเอาถุงมาห่อไว้ โอ้ปวดท้องนี่หรอวะ ขี่ก่อนวะ โอ้ยปวดขี้ไป โอ้ย ปวดท้องแล้วอะ โอ้ย โอ้ยสมบังมงเห็ดผิดแล้ววะ ตาย
ไปงานแม่บ้านก็ได้เนาะ สมาคมแม่บ้านว่าซั่น ให้แต่งหน้าผีหลอก โอ้ย ให้แต่งหน้างามๆก็บ่ให้แต่งเป็นผีบาใส่ลองใส่มึงอีกก่อนเด้อ เอ้า คือเป็นตาย้านแท้ ฮึ คือเป็นจั่งซี้เนาะบาดนี้ ป๊าดให้แต่งอันนี้ไป ให้แต่งนี่ไปพะนะ โอ้ย ไปสภาพนี้ก็ไปคือเจ็บท้องซะเนาะบัดทีนี้คือปวดฉี่ปะ ปวดฉี่ปวดฉี่ โอ๊ยปวดฉี่
โอ้ยหามึง
โอ๊ย โอ๊ยมึงทำเลยกูกูเองกูตามกู
ผีผี
กูเองโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยมึงห้ามเลยกูบอกว่ากูเอง โอ๊ยยังมาฟาดกูอีก โอ๊ย โอ๊ย บังห้ามเลยไม่ได้ยังมานี่เอ๊ะบังกูทีก็ว่ากูเองกูกู ว่าแม่นผี
ผีโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย